เลยตัวท่า
เป็นได งามบ่
งาม
พากันเบิ่งเฮือนน่ะนางลอยพี่น้องเอ้ย
เรือนเนาะ
เบิ่งเฮือนน้องสาว เนาะ อันนี้ก็เอื้อยเพิ่นอันนี้ก็เอื้อยเพิ่นเบิ่งเฮือนน้อง
งามปะ
งาม อยากได้แบบนี้อยู่บ่
อยากได้อยู่
อยากได้
เงินเฮ็ด
บ่มีเงินเฮ็ด สบายดี สบายดี สบายดีบ่าว
สบายดีเด้อล่ะ
แตง สบายดีบังหำ
สบายดี
เออสบายดีสาวแดง
สบายดี
สบายดีนางเต็ม
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีปะ
สบายดีอะไร
เออ เบิ่งกันคักแล้วเบิ่งกันคักแล้วบ่เฮือนน่ะ
เออ
เห็นคักแล้ว
คักคัก
เพิ่นเบิ่งเฮือนสาวลอยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนนางลอย
ได้ขละงาม
โอ้ยหลังใหญ่หลังงามรถไทยรถไทยรถผ่านท่านต้องเบิ่งเฮือนนางลอย
คักลูกป้าคอยว่า
ไปไปกันเลี้ยวเบิ่งเขาว่าไผนางลอย
ไปนอนมือหนึ่ง
บ่ว่าไปกันให้เขาเบิ่งซื่อๆว่าเขา
อยากไปนอนเฮ็ดหยังอะน่ะ
ไปนอนเยี่ยงกบให้นางคอยเยี่ยงกบนั่นแหละโอ้ยอยู่
พาก
เหือนไม่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยอยู่บ่ม่วนแล้วอยู่
ฝากความถึงน้องเคยตี้
โดย
ให้น้องเคยซื้อหากบมาให้ป้ากินแหน่เด้อ
โดย
เขามาหาครอบครัวนางแดงเนาะอ่ะสบายดีอีกรอบหนึง
สบายดีนะ
สบายดี สบายดีนางแดง
สบายดีอะไรไป
โดยสบายดี
สบายดีบักสมิงที่
อันนี้สาวพรมีไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเล่นบ่
แม่น
โดยไปหาขุดกระ
บังเอิญเนาะบัดนี้ป้าเอื้อยกับน้องมาเจอกัน
บ่ได้มาเล่นดอกมาหาขุดกระปูไว้ซั่น
หากิน
กระโปไปหากิน
เออ
มีอาหารกิน
มาขุดกระปู อันนี้คือ
เดี๋ยวสิเอา
ครอบครัวลูกหลานซุเพิ่นเนาะ
โดย
ไปเอาขนมมาหยอดเล็กน้อยก่อน
อันนี้นี่นี่ ปลาโลดขนมบ่าวแตงมานั่งข้างเมียพี่
โอเคไปนั่ง
มานั่ง ให้เอื้อย นั่งกัน
เปลี่ยนมุมกัน
สาวพอนี่ไล่นี่มานั่งนี่มานั่งใกล้ๆเนาะนั่งใกล้ๆกันนี่
เยอะลูก
เออเฮ็ดคือ
กับไห้นะต้องหันเชิญจ่าตั้งใจ
ย่างไก่ห่าน
ดอกมาโชว์จ่ามานั่ง
เออเออเอา บอกไปทางหนึ่งแลนไปทางหนึ่ง
จ่า
เออนั่งรถนั่งรถนั่งลงเออ ป้าเจ้านี่สิเข้าใจยากหน่อยจักหน่อย
ฉากก็นายเงี้ยเรียนๆเลยเหรอ
นั่งรถไหนได้ก็นั่ง เออเจ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะอันนี้ สาพรนี่ไล่นี่เพิ่นอยู่ใกล้
แล้วก็ไปเล่นอยู่เฮือนน้องเคย
ไปเล่นไปเลาะหาอยู่หากินนำกัน
กินนำกันนั่นแหละมีอาหารกินเฮ็ดได้จ้ะ
ได้หยังจะสู่ดุกินมื้อนี่สาพรนี่ไล่
ก็โป้ฮะแล้วได้
กระปู
ปลาซิวน้อย
ปลาซิว
น้อยแน่
น้องเคยกับน้องสาวได้ซะป้ามาแบบนี้บ่ได้ปูได้ปลาให้ป้าแน่บ่
บ่บ่ได้
ป้าผู้บ่มีผัวหั่นนะ บ่มีผัวแต่ลูกหลานนี่ลูกแตกชวดๆอยู่
เพิ่นบ่ได้ตกมันบ่ได้ป่าให้เพิ่นตกพอได้กินอยู่นอกนางเคย
อ๋อ
บ่ได้ได้แต่ปุกบ่ได้กูสิ
บ่ได้กินน้ำเขาเนาะ
บ่ได้กินน้ำข้าวนี่แหละ
อ๋อ บ่ได้กินน้ำน้องเคยกับน้องสาวเนาะ
เด้อเหรอ
ขนมพี่น้องเอ้ย สบายดี
ที่ขนม
เอานี่
สบายดีนะนบได้หรอ
มาดูหา
นบห่อแต่อีก
ขอบใจเด้อสิ
ขอบใจ
มาดู
ตายบาทนี่ ลูกนางไอ้
อ้าวเขานบสบายดีเหรอสบายดีเด้อค่ะ
แดง
เอ้ย
ขาว
สบายดีนะสบายดีป่า
ก็คือกัน
นมเอาไหนแม่
นบเราไปนบ
หมอนี่ก็อีกคนอีกเลย
นบเด้อ
เออ
สบายดีป่ะ
ขอบใจเด้อสิ
ขอบใจเด้อป่ะ
บ่ต้องให้อัน คันว่าหมอนี่บ่นบบ่ต้องให้กินน้ำเด้อน่ะเด้อแป๊ก
เอา
เฮ้ยบ่แม่นป๊อกแป๊ก
เอา
นบอะไรสิมิงไหมมันจ่าสักละ เรานบที่เราเป็นนะที่นะไปนะไปอะไร
แห่งไว้แม่พูนญาติแต่ลูกชายหล่าเพิ่นบ่ได้กิน
นบได้หรอ เจ๊
ฮ่า
อายุตีกันยายา
นั่น
ยายายา
เป็นหยังอันน่ะ
เราจะกินขนมกันนะเอ็นโอนเอ็นว่า
เอานี่
ปาตัวหมอนี่แห่งโหดบานนี่เบิ่งคนเงียบๆเออ
ออกกล้องเลย เอา
เอ็ดฮะ
อย่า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  อย่าอย่า
เอ็นออนอันฮะไปก่อน
พอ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 
เราย่านได้ จนเราอ่ะ
เพราะว่าบ่แม่นญาติแล้วนี่นะ
หมอนี่คือเป็นแนวนี้อันนี้
เออ
ขี้ดื้อเด้อลุงสิจับขึ้นรถเด้อ
เอ๊ะ
เจ้าบัดสิมาตีหมู่เนี่ยได้อันนี้
ก็ยาก
ชมิงแหงหาย
จะเว้ายากเด้อคอยจับขึ้นรถเด้อ
ที่ชมิงแหงหายอ้าวอ้าวอ้าวลุงไข่เอาลูก
หมอขาว
อ้าวลูก
หมอสมิง
สิชมิงน่ะเราสิย่านบ่
หมอแป๊ก หมอป๊อกบ่อยู่ ท้าวป๊อกท้าวแป๊ก ท้าวขาว แต่กี้เบิ่งหมอนี่คือเงียบๆแต่ดอกบัดนี่ป๊าดตัวเบิ่งคือสิฮู้
สิหูกว่าหมู่ สิหูกว่าหมู
เบิ่งหมอน่ะผู้ว่าสิขี้ดื้อกว่าหมู่หมอน่ะเพิ่นยังงั้น
ผัดเว้าง่าย
เว้าง่ายแน่ บัดนี้ผู้นี้
อ้าวลูก
<laughs> ผู้นี้ออกฤทธิ์บ่แดงโหดบาดนี่
อ้าวอ้าว
เอาไหนแม่บักหำเอาไหนแม่ เอาลุงว่าหยอกซื่อๆหิมเอา
ลอยหาหน่อยเป็ดโอ้ยฝรั่งอายุอ่ะนางอ่ะไป
จับเอา จับเอาจับเอา โอ้ยเจ้านี่เนาะใจเดียวโอ้ใจปลาซิวหมอนี่เฮ้ย
นี่จ้ะ
เออ เดี๋ยว
อย่า
ยามันให้แกะเดี๋ยวขนมมาถอยอันถอยอัน
อย่าพาวซะอย่าพาวให้กิน
อย่าพาโอนยาให้กินตัวนี้ต่อ
อย่าพาว อย่าพาวอย่าพาวก่อน
มันกินจังหน่อยมันกินพอดีเด้อโอ้ย
กินรถ เจ้าน่ะกินให้ลูกกินพอ อย่าพาวให้หมอนี่
ถอยอัน
ให้มันทกนั่นแล้ว
พอดี ทงนั่นแหละเราพอเดียวฮะ อย่าไปชอเรา
ตาย
ลูกสาวพรวิไลครับแม่นอยู่เฮือนเจ้าว่าถือพามือแม่ปินลูกขว้างลูกขว้างไปจังนี่ บ่ขาว
เคยตีบ่
คอยเตะเอ้ยเมื่อวานนี่จนมันหายเขาว่าอาบน้ำอาบน้ำมึงคอยเฮ็ดเราจน ไม่ทึกไม่คอนคอยตีนะมันขี้ดื้อละ
เจ้าก็อย่าตีพิลึกหลายเจ้าก็ได้ลูกยังน้อยคอยเว้าเอา
ทีละลึกเรามันยอกมันเตะไม่หันชัยน้องชมิงนี่ คอยตีน่ะมันทึกไหมคอยเมื่อวานนี่ก็ดิ
เมื่อมัน เบิ่งหมอก็เว้ายากไปเบิ่ง แล้วเว้ายากก็บ่ยาก
บ่แบบ
มันถือคอนมันใหญ่ชมิงคอยตีจนคอยตีมือนะมันเฮ็ดเด้อ
หัว
มันเป็นบาด มันไข่มืออันนั้นมันยังหา
โอ้ยเมื่อยน้ำเจ้าครับอันนี้นะ เจ้าแหละเขายังน้อยเนาะจะน้อยเขาก็ใหญ่
น้อยเขาว่าลงโรงเรียนเขาให้ลงโรงเรียนครับเด็กให้ลงโรงเรียน
ล้างเด้อตะปูเด้อนั่งตะปูได้เห
เออไปไกลๆเขาเลยเมียก็
จะคือบ่ให้มานั่ง
บ่เมื่อยบ่เมียผู้ท้องใหญ่ๆไปหาอยู่หากิน
นุ
ไป
แม่ยังดอกคนท้องนะนั่งยากนะ
นั่งเตียงก็ยากคือกันแหละเนาะ ยากบ่นั่งอยู่เตียง
บ่ยากแล้วนั่งนั่ง
บ่ได้ยากก็มานั่งในแม่ใส่อยู่เตียงน่ะ มามา
ไปนั่งเด้อพา
มา
ไปนั่งตรงเตียงหัน
ขึ้นมานั่งอยู่เตียงพี่โอ้ย
มันติงท้องมันเนี่ยนะมันแหนนท้อง
ท้องเขาบอกมันยากไปนั่งเด้อ
คันบ่ยากมานั่งอยู่เตียงพี่ มื้อนี้นะ
นี่แหละพี่น้องเฮือนซานเฮือนเลย เฮือนของมัน
เออเฮือน
สาวแตงกับนางแดง คือว่าเขาเคยเข้ามาจักเถื่อเขาเข้ามานี่
โอ้หลายเถื่ออยู่
หลายเถื่อเนาะ
หากเทนนี่
เฮือนหัว
เฮือนกับหัวได้เนาะ เฮือนกับหัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเคยถ่ายให้เบิ่งเลยแต่ก็เฮิงเติบแหละ
เฮือนหัวเฮือนรู้
แม่นเฮือนหัวนี่แหละพากะเวลาฝนตกมากะสิสาดสิเปียกนั่นแหละ เปียกเบิดคือบ่มีบ่อนนอนหั่นแหละ พาเนี่ยมันก็ ผุพังแล้วมันหลายปีแล้ว เนาะ
แม่น ผากระจาดนี่ผาไม่เหี้ย
เก่าเลยบ่จาน
ได้ยังสกินเขามื้อนี้ ผัวเมีย
กินปลาซิว
กินปลาซิว
ซิวน้อย
โอ้โหว่าพืชปลาซิวน้อยยากเด้
สิว่าเว้านะ
เอายากมกบ่ายเข่าเฮ้ยเนาะ เวลามันหิวเข่ามันคิดอยากไปเบิดอะนะสาว แดง
เจ้าคือ
คิดอยากไปเบิดได้เวลาคนมันหิวเข่าหั่นนะ ของเคยกินเนาะหมกปลาซิวบ่ายเข่า พี่พากันมานั่งอยู่พี่โลดพานั่งพี่เจ้าก็มานั่งนี่ก็ได้ฮะ
แต่มานั่งนี่มันไปทางนั้นได้
มานั่งนี่ข้างน้องสาวนี่ หมอได้ขี้ดื้อนะบ่ต้องมานั่งนำ บักป๊อกบักแป๊กอันนั่งอันนะมานั่งพี่ นั่งนำกันอยู่นี่ก็ได้
พร้อมกันอยู่ค่ะ
บ่เป็นหยังดอก
อะไรหมอนั่นนะ
หมอน่ะนั่งอยู่หั่นหมอน่ะ จะน้อยวงสิแตก
อยู่นั่นแหละ
เบิ่งนะ พูดแม่ก็กินพอแม่บาดนี่
กินมาพอ
แม่ก็หิวคือกัน
เออหิวจะกิน
แม่ก็เมื่อย
เมื่อยนะ
โย่ไผอยากให้เอาลูกหลายคนซะ
ได้ลูก
เอาหน่อยๆเด้ออย่าเอาหลาย
เวลาเมื่อยมันเป็นอย่างนี้แหละนี่บ่กุ้มบ่หุ้มเขา ความอยู่ความกินบ่ท่วงบ่ทันบ่ถึงกัน บ่เพียงพอ แถมบัดเลี้ยงลูกผู้เดียวอีกบาดนี่
อยากได้บ่ผัว เขาว่า โอ้ย พอแล้วเฮ้ย โอ้ย ลูกข้อยหลาย ข้อยเลี้ยงบ่กุ้มเฮ้ย ไอ้มันอยากได้ผัว โอ้ย บ่ เขาว่าเขาสิติดต่อให้ เอ้า เขาว่าบ่ เขาสิเบิ่งลูกข้อยนี่นะ บ่มีผู้เอาลูกนี่นะเฮ้ย เอ้ย เห็นเบิ่งผู้นี้ก็ทุกข์ เขาบ่มีข้าวกิน ไผสิเบิ่ง
มีผู้สิติดต่อผัวให้อีก ซั่นบ่ เจ้านั่น
โอ้ย อย่าพาเอาเลย โอ้ย ลูกข้อยยังน้อย ย้านเขาบ่แพงลูกข้อยนะ บ่าวลาวเอ้ย
มีผู้สิติดต่อให้บ่เอา ไผสิเลี้ยงลูก
ไผสิเลี้ยงลูกเลย มีลูกบ่กุ้มเลยนะ ลาวสิเลี้ยงลูกข้อยช่อยบ่ ให้ลาวเลี้ยงลูกข้อยช่อย ใครข้อยเอา
ลืม
ให้นี่เด้อ
โอ้ย เขาก็เลี้ยงอยู่หั่นแหละ ลูกใหม่ๆ เขาก็เลี้ยงซอยเจ้า
เขาเลี้ยงซอย ย้านเขามาเลี้ยงนะ ข้อยบ่ ย้านเขาหายลูก
ใหม่เขา ใหม่ๆ เขาก็แพงอยู่ซั่น พอมันเก่าแล้วก็กุย
ลูกเขาหายเนาะ
ยังบ่ได้กินข้าวใหม่กันติ
บ่ กินข้าวเจ้าให้หั่นแหละ ข้าวใหม่มาใช่เด้ ข้าวใหม่ยังทันสุก ข้าวยังหมก
น้องเขยน้องสาวก็ยังบ่ได้กินข้าวใหม่
บ่ ลาวหากะเกี่ยวหน่อยหนึ่ง ผู้ยกกินเกี่ยวเท่านั้น
อันนี้คือสิตีเองเนาะ เกี่ยวนี่เนาะ
น่าสิมามื้ออันเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ
บ่น่าสิได้ปั่นดอก เพราะว่าข้าวบ่หลายเด้
ข้าวบ่หลายหน่อยหนึ่งผู้
คันแม่น
มื้ออื่นตีบ่
มื้อใดตีข้าวนะ สิมาถ่ายมื้อตีข้าวนะ
มื้อเลย
คันว่ามา
บ่ ถ้ามื้ออื่น มื้ออื่นเฮาสิ
ก็ว่ารถปั่นนี่ คันข้อยผู้เจ้าของรถข้อยก็ขี้คร้านมาปั่นซ้ำ มันน้อย จักสิเอาแนวใดคันปั่นก็ดี
จักเอาแนวใด เราตีเอาเลย ปุกปุกตีเอาเนาะ ข้าวหลายบ่ได้หลายติ
มีแต่เขาเอาเงินนั่นแหละ
หน่อยหนึ่ง เงินน่ะมาที่ใช่
เงินกะโห เขาฟาด 2-3 แสนผู้บ่จักฮะ ซ้ำนะก็ดี
ถังเด้ เขาคิดเป็นถังเด้ จักถังเท่าใด ถังละ 20 หรือถังละ 30
สิมาเบิ่งคนท้องปั่นตีข้าวเนาะ
แม่น
ข้อยก็ตีเอาคือกัน ข้าวบ่ได้หลาย ข้าวสุก
เจ้าบ่มาตีใส่น้องบ่ซิ
ข้อยหา โอ้ย บ่ ยากลูกบ่ได้ไป
ใช่ดอกเรา
ยากลูก
เราตีผู้เดียวเราก็แล้วนะเขา
เราหลายคนอยู่ ได้สามคนสี่คน
แต่ละคนน่ะบ่ได้คือกันนะเอื้อยน้องนะ ผู้หนึ่งเว้าเป็น ผู้หนึ่งเว้าบ่เป็น ผู้หนึ่งมักเว้า ผู้หนึ่งบ่มักเว้า
อันนี้นะเว้าเป็นโพด
<laughs> บ่เป็นคือกัน ข้อยก็ได้เว้าได้นี่แหละ แบบข้อยเว้านี่แหละ
เว้าเป็น แต่ว่าเว้าบ่ถูกหลัก
เออล่ะ
เว้าบ่ถูกหลักการ
คือร้อยเด้ เว้าเป็นหรือเว้าบ่เป็นอะนะ
ร้อยนะ
เออ เว้าไปเรื่อย
ๆ เว้าไปทั่วทีปอันนั้น
เว้าไปเรื่อยๆ
เราเว้าแบบใด
สั่งให้เว้าบ่ได้เว้าไปเบิด เว้าตามเบิด จักถืกจักผิดบ่จัก
จังเว้าทั่วทีป
จักหน่อย FC สิเข้ามาเบิ่งคลิปนี่ บัดสิเห็นนั่น เอ้า บ่าวลาว ของที่ฝากไปบ่ได้มาให้นางแดงบ่ จังซั่นจังซี่
ลืม
ลืมเด้อพี่น้องเลย FC พี่นี่ บ่าวลาวลืม
ลืมเอามาให้เจ้า
ລືມເອົາມາໃຫ້ພີ່ຊ່າງ
ຂອງອັນນະ
ລືມເອົາມາໃຫ້ນ້ອງສາວເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ນາງແດງ.
ເຈົ້າ ຂອງນາງແດງ.
ມີກ່ອງໜຶ່ງ ກ່ອງບັກໃຫຍ່ ຈັກຊິແມ່ນປີສັງ ຂ້ອຍເກືອບແບກບໍ່ໄດ້ກ່ອງນັ້ນກໍດີ.
ກ່ອງພີ່ຊ່າງ
ຈັກເຈົ້າວ່າ ຈັກຊິແມ່ນຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ພໍດີເລີຍ ເຮົາເຂົ້າມາມື້ໃໝ່ ເຈົ້າຜັດ ເຈົ້າຕີເຂົ້າເລີຍ.
FC ກໍບໍ່ໄດ້ບອກອີກ ຈັກແມ່ນຫຍັງຢູ່ໃນກ່ອງນະ.
ຈົນເຕັມເທົ່າເລີຍ
ຈົນຂ້ອຍຍົກກໍຊິບໍ່ຂຶ້ນ.
ອອກມາຈົນວ່າຫົວບໍ່ແມ່ນ 10 ຫຼັກແລ້ວ ບໍ່ຈະຄິດຜູ້ເມືອ.
ລືມ ມື້ໜ້າພຸ້ນແຫຼະ
ຊິກັບໄປກັບຫົວມວຍມັນໄກ. ຢ້ານເພິ່ນລໍດອກເນາະ ວ່າ ເອົ້າ ຄືບໍ່ເຫັນໄປຫາຈັກເທື່ອ ເພິ່ນໄປຫາ ບໍ່ຄືບໍ່ເຫັນຂອງ ເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ ໄປຫາບໍ່ຄືບໍ່ເຫັນໄດ້ຂອງໄປຕິດໄມ້ຕິດມືໄປ.
ຂອງທີ່ຝາກໄປເນາະ ຄືບໍ່ຮອດແລ້ວ ບໍ່ຄືຍັງບໍ່ເຫັນ.
ເຈົ້າໜ້າຊິວ່າບ່າວລາວເອົາໄປເອົາເອງບໍ່ ປະຊິວ່າເດ້ຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເວົ້າອອກຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ເປັນມື້ໃໝ່ ຫົວເຮົາລືມ.
ເປັນມື້ໜ້າ. ເອີ້ນແມ່ຊະບໍ່?
ນາງແດງກໍລາວກ່ຽວເຂົ້າໃສ່ປ້າລາວຫັ້ນ ປ້າລາວພຸ້ນຍັງກ່ຽວ.
ໃສ?
ພຸ້ນເຂົາຂຶ້ນເລີຍ.
ໜ້າປ້າບໍ່ນະ?
ໜ້າປ້າ ຜູ້
ປ້ານີ້ເອື້ອຍບ່າວແຕງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ນາກໍລາວຄືຫຼາຍແທ້ຊະ?
ບໍ່ ນາ
ແມ່ນເບິດທີບນະບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ພຸ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ພຸ້ນໄຮ່ໜຶ່ງ ນີ້ພຸ້ນສຸກ ເຂົ້າສຸກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຕີວັນເຂົາຍ່າງຜູ້ນ້ອຍໆນີ້ເດ້.
ຜູ້ໄຮ່ຕອນນັ້ນໄຮ່ໃຫຍ່ຫັ້ນ ແມ່ນ
ສອງສາມເຈົ້າພຸ້ນນາ.
ສອງສາມເຈົ້າ ນານ້ອງເຂົາຫັ້ນນີ້.
ໂອ້ ທົ່ງນະ ສອງສາມເຈົ້າບໍ່ທີ່ລຽວເຫັນນະ?
ຜູ້ເດ້ ຜູ້ເຈົ້າເຮືອນອັນນີ້ນາຕອນນັ້ນ
ສີ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ສີ່ເຈົ້າພຸ້ນທົ່ງນັ້ນນະ.
ໂອ້ ທົ່ງນ້ອຍໆກໍ
ໂອ້
ທຳມະດາ.
ໄປຊິກິນດິຊະ.
ຊິກິນໄປສັ່ງເຂົາວ່າ
ຄັນເຫັນລູກຫຼາຍແຮງ
ສີ່ເຈົ້າພຸ້ນນາ ຊ່ຳນະກໍດີ.
ອັນນີ້ເຈົ້າໜຶ່ງ ນີ້ຍັງພັນສຸກ.
ຄັນລູກບໍ່ຫຼາຍນະ ຫົວໃຊ້ແນ່. ດຽວ
ເອົາລະ ຖ່າຍຮູບເອົາເຮີ້ຍ ຮູບຄອບຄົວຊິເພິ່ນ ໃຄແຕ່ວ່າເຮືອນກໍໃຄຢູ່ດອກ ມັນວິດຊີວິດໜ້າຝົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຊີວິດໜ້າຝົນ.
ມີແຕ່ຊິໜາວແລ້ວບາດນີ້ ມັນປູກກາງປາກມັນບໍ່ແໜ້ນ.
ໂດຍ.
ໜາວແລ້ວເຮັດແນວໃດບາດນີ້ ຊິມານອນຄົດກະໂຊງກັນຢູ່ບໍ່?
ນອນຄົດກະໂຊງເອີຍ ໜາວ ຂ້ອຍນອນຄົດກະໂຊງ.
ຄົດຫຍັງເຈົ້າ ຄືວ່າເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນ.
ໜາວກໍລະ
ນອນຜິງໄຟລະເຈົ້າ ບ່ອນນອນກັບບ່ອນອັນເຮັດກິນກໍຢູ່ກັບໝ່ອງ.
ໜາວຄືກັນເດີ.
ດັງໄຟອູດເລີຍແຫຼະກາງຄືນ.
ດັງໄຟໂອດ.
ອູດເລີຍ ຂໍອະນຸຍາດ ແຕ່ມັນລົມແລ້ວມັນຊິປິວໄປໃສ່ບ່ອນນອນເນາະ. ບ່ອນນອນກັບອັນບ່ອນດັງໄຟນີ້ຕິດກັນເລີຍ.
ໄປຂຸດກະປູ
ເຈລະຈາປ້າ ຂະໜົມນຳພໍ່ວ່າກິນ.
ຕອນແລກນີ້ຊິໄດ້ກະປູນະບໍ່ສູ່ລູກກິນນະ?
ໄດ້ກະປູຫັ້ນແຫຼະ.
ທາງນີ້ເດ້ສະ ນ້ອງສາວນ້ອງເຂີຍເດ້ສະ? ປາຊິວ ເບິດມື້ເນາະ ປາຊິວ.
ໂດຍ. ກິນປາຊິວໝົດມື້.
ເຖື່ອກໍໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໝອກ ໜໍ່ໄມ້ກິນ.
ໜໍ່ໄມ້ຍັງມີຢູ່ບໍ່?
ຍັງມີ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ຂະໜົມນະ?
ຂະໜົ ยัง
ยังบ่ได้เบิด เจ้าก็ยังบ่ได้เบิด
ประหยัดกินเท่านั้นเนาะ
ว่าอันนั้นได้
ให้ลูกอันนี้
สองมื้อบ่น้องสาวเจ้านะ
โดย
สองมื้อ
ขนมปีดหนึ่งค่ะ
ขนมปิดหนึ่งยังบ่ได้เบิด
นางแดงได้เบิดแล้วบ่
ยัง
ยังเรากินขนมเราโอเคนี่ก็กินขนม ประหยัดเอากินไปสั่ง
แต่นางน้อยเฮาไปใหายก่อนเอาไปใหายทางนั้นก่อนจะมาใหายถึงเจ้า
เออ
เบิดแล้วสองมื้อ
โดย
ได้สองมื้อ
สองมือกิน
กินในหน้าผลึก
สองมื้อเบิดกระปิด ตอนไปใหม่ๆนะมื้อเดียว
ป้าเขากินประหยัดประหยัดกินหนักหนู
เอ้า
นุป้า
เขากินแซ่บกินนัวเขาบ่เคยกิน
โอ้ยกินแจกกันบ่หมดดอก
ขนมมันที่ว่าเป็นอัน <coughs> กล่องนะนั่งกินเบิดกระหม่องอยู่ถ่ายคลิปยังบ่จบซ้ำ
บ่หมดเอาออกอยู่หน้าเนี่ยอยู่เฮือนเนี่ยคอยประหยัดไปอยู่เฮือนกินเพราะว่าเอาออกอยู่หน้าเต็มถุงยาง
หักบ่ได้อ้วนได้คือกินแบบเนาะบ่ได้เทื่อธรรมดาหักกิน
ครอบครัวนางแดงกับท้าวแตงนี่ก็ยังแบบมีเป็ดมีไก่ได้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อันนี้ก็ได้
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูเป็ดนี่กลางคืนคือบ่ปล่อยเลยหึ
บ่ได้ปล่อยมันไป
กลางคืนก็ไปติ
โอ้ยมันบ่ได้เรือเด้อเป็ดมันจำได้คือ
เป็ดไม่เล่าหั่นแหละ
บ่แม่นมันสินอนคืนงัวคือหยังได้เป็ดนี่ก็คือมันก็ลงไปหินที่เขา
กลางคืนก็ไปติ
เอ้ย
มันไปกลางคืนขังไว้
กันบ่แล้วเขายังปล่อย
อันนี้ก็
กินเขาเขาหายเขา
ครอบครัวเอื้อยนางลอยเนาะเอื้อยนางลอยเบิดสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่งเอาจะว่าพากันเห็นเฮือนน้องสาวของนี่ป๊อดตัวมาหลังใหญ่หลังงามแท้พวกแต่ละคนป๊อดโธ่ว่าซั่น
เขาว่าโอ้ยอยากได้ก็อยากงาม
อยากได้เด้ว่าซั่นวาสนาเฮาสิบ่ได้คือน้องลอยบ่ไหวเลยเนาะ
โดย
วาสนาเขาคือดีแท้
ดีแท้ก็ได้เฮือนงามเขาว่านั่นเว้าผู้เดียวก็ได้แหละบ่ได้เว้าใส่เขาได้
แม่นก็แม่นนั่นแหละสิแล้วเพิ่นว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ หรือเจ้าสิแข่งบ่แข่งวาสนากับน้องเจ้า
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้
สาวแดงนี่เจ้าสิแข่งบ่กับนางลอย
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้พี่น้องแข่งบ่ได้
เขาเกิดเห็นเขาปลูกให้แฮงดีบ่ได้ดอก
คือก็ผู้รักผู้ใหญ่บ่ได้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอ็นดูเมตตา
แข่งบ่ได้เนาะ
โดย
แต่ว่าอยากได้เนาะเฮาก็อยากได้คือเขาเนาะ
เฮ็ดได้
แข่งบ่ได้แต่ว่าเฮาก็อยากได้คือเขาเนาะ
เออ
อยากได้อยากมีคือเขาคือน้องเนาะ
โดย
ແມ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນວ່າພື້ນວ່າຄວາມຢາກໄດ້ຢາກມີ ມັນຢາກໄດ້ກັນເບິດສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະ
มีมันพอ
ຢາກໄດ້ຢາກກິນຢາກມີກັນເບິດສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ວ່າຄວາມຢາກນະ ມັນຢາກກັນເບິດສູ່ຄົນ ອີຫຍັງກໍດີ.
ໂອ້ນະເອມຫາ
ເປັນຫຍັງອີກແຫຼະ?
ມັນຈະໄກຂະໜົມມັນກິນ.
ໂອ້ຍ ເບິດເລີຍ ກິນເບິດເລີຍ. ເອົາມາແບ່ງນ້ອງແດ່ແມ່.
ມາລະ ມານຳ ມາລູກມາ.
ຂາວເອີຍ ແບ່ງນ້ອງແດ່ບັກຫຳ.
ໂອນເຈາະລຸງມາລະ.
ເອົາ ແບ່ງນ້ອງເຈົ້າດູຫະ.
ມາລະ ມັນມາໃຫ້ ກິນໝົດ.
ຂະໜົມຖົງໜຶ່ງ.
ຖົງໜຶ່ງມັນມາໃຫ້ເດີ.
ຂາວເອີຍ ແບ່ງບັກຫຳສະໝິງດູຫາຈັກສອງອັນຂາວ.
ອອນຫາລະ.
ຂາວເອີຍ.
ມັນມາໃຫ້ ມັນກິນຜູ້ດຽວເດີ. ລູກກໍຫັ້ນມັນມາໃຫ້ ອອນໄອມາລູກ.
ແປກເນາະ ໝໍນີ້ເປັນຄົນແບບຕັບດຽວບໍ່ໝໍນີ້ ເປັນຄົນເວົ້າ
ໄປເອີຍ ຈັງຫວະວ່ານຳ
ຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ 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 ລຸງລາວຊິຂໍໃຫ້ເດີ ບັກຫຳຂາວເອີຍ ສະໝິງ ຂາວ ຂາວ ມາໃຫ້ລຸງສອງອັນ.
ອອນຫາລູກ ອອນຫາ.
ໄປໃຫ້ນ້ອງເຈົ້າສອງອັນ ມາ ມາ ມາ.
ອອນຫາລູກ.
ເທື່ອໜ້າເຂົາບໍ່ຊື້ມາໃຫ້ ເທື່ອໜ້າເຂົາບໍ່ຊື້ມາໃຫ້.
ເທື່ອໜ້າເຂົາບໍ່ຊື້ມາໃຫ້ ຄັນເປັນແນວນີ້.
ເຈົ້າໄດ້ກິນເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ອອນຫາລູກ ອອນຫາ ອອນລຸງຫາລະ.
ບໍ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນກິນຂະໜົມ
ໃສ່ຄຳນີ້
ສ້າງ
ມັນກິນແຕ່ຂະໜົມຊ້າງເປັດຫັ້ນ ມັນມາກິນ ມັນມາໃຫ້ຂະໜົມ ມັນຢາກແຕ່ເຫິງ ເມື່ອວານນີ້ມັນ
ສ້າງເປັນເນາະ ໝໍນີ້ບໍ່ຄືໝູ່.
ຊື່ດີໂດ ຄືໝູ່ລູກ
ລູກເຈົ້າຜູ້ນີ້ບໍ່ຄືໝູ່ນະ ໃຈນີ້ ເບິ່ງຄົນງຽບໆ ບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າຢູ່ ຫາເບິ່ງແບບ
ມັນມາໃຫ້ໄປສັ່ງກໍໄດ້.
ເຫຼືອແຕ່ນາງເຕັມນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີໝູ່ແນ່ເນາະ ຍັງຢູ່ໃນທ້ອງຢູ່ເນາະ. ຍັງຢູ່ໃນທ້ອງຢູ່.
ກິນຫຼາຍ
ກິນເກັ່ງອີ່ຫຼີໝໍນີ້ກໍດີ ໝໍນ້ອຍໆນີ້.
ຄັນລູກເຮົານະແຄ່ສາມອັນມັນກໍອີ່ມແລ້ວ. ອີ່ຫຼີເດ້ ລູກກໍມັນກິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້.
ຮັກ ລູກ
ກິນຫົກ
ເຂົາເຈົ້ານະ ບໍ່ໄດ້ສົມກັບວ່າລູກຄົນທຸກຄົນຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ມີ ບໍ່ໄດ້ສົມກັບວ່າຄົນແບບອົດໆຢາກໆເດ້ ຮັກ ເບິ່ງດູຕົນໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງແຕ່ລະຄົນ
ເຂົາກິນ
ບໍ່ໄດ້ຈ່ອຍໄດ້ຜອມ ກິນຫຍັງກໍແຊບ.
ມັນຢາກຂາດ
ລູກຂ້ອຍຫອຍສາມອັນ
ໄປບຸນ
ສົ່ງນີ້ໃຫ້ໄປໃສ່ໄປບຸນ
ແລ້ວກໍນຸ່ງຖິ້ມ ນຸ່ງຖິ້ມ.
ນຸ່ງຖິ້ມບໍ່ຊັກກໍໂຍ
ບໍ່ຄ່ອຍຊັກນະ ແລ້ວນຸ່ງເລີຍ ເສື້ອໃໝ່. ອັນນີ້ມັກອັນນັ້ນຂ້ອຍມາໃຫ້ນຸ່ງ ກໍວ່າໄປ ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມີຊົງ ດຽວກິນສະໝິງໃນຂະໜາດທ້ອງບັກໃຫຍ່ ໂອ້ຍ. ນ້ອງບໍ່ໄດ້ຊື້
ເບິ່ງມາເລີຍ
ສຽງເພງນະ. ອໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມັນຢູ່ໄກຢູ່.
ລົມມາ.
ໃຫ້ເບິ່ງພາບໄກໆກ່ອນຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງເຮືອນນຳ.
ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານ.
ຊານບໍ່ມີ.
ຊານບໍ່ມີເນາະ ຊານກັບເຮືອນ.
ຊານຢູ່ໃນເຮືອນໂລດ.
ຢູ່ໃນເຮືອນ.
ຜົວເມຍຄູ່ນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາເຂົາກໍດີ. ມັນກໍຢາກເຊຢາກເຊງແດ່ຈັກໜ່ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ມີນະບໍ່ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນປັບປຸງສ້ອມແຊມເຮືອນໃຫ້ເອື້ອຍນາງລອຍນີ້ນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນຊິບໍ່ມີແດ່ບໍ່ເນາະ ພໍໄດ້ໃຫ້ມັນໜາແໜ້ນກວ່ານີ້. ຖ້າຊິວ່າຜົວສ່ຳນີ້ກໍ ໂອ້ ເຂົາບໍ່ຈັກແນວຊິຊອກຊິຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກໍຈະໄປຫາຫຍັງ ໄປລົງເຕົາຊ່ອຍເຂົາວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ໄມ້ຄາງນີ້ມັນກະດອກເບິດເລີຍນີ້. ນີ້ໄມ້ຄາງນີ້ມັນດອກມາເລີຍເດີນີ້. ຕາຍແລ້ວ ເມຍກະທ້ອງນີ້ ໄມ້ອັນນີ້ກະດອກໄປເລີຍ ເຮັດແນວໃດນີ້ ມັນຫັກມາເຮັດແນວໃດ?
ມີບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງອັນ ມີແຕ່ຕ້ອງມີຄົນເປັນໂລດ.
ເປັນໄຂ້.
ໃຜເປັນໄຂ້ນະ?
ເອົາເງິນມາໃຫ້ ຜູ້ດີເປັນໄຂ້ ຜູ້ດີເບິດ ຜູ້ດີໄປປົວເຈົ້າຂອງເບິດ. ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເງິນຊ້ຳ.
ເຫັນເງິນແລ້ວເປັນໄຂ້ໂລດ.
ເຫັນເງິນແລ້ວເປັນໄຂ້.
ເປັນໄຂ້.
ຂ້ອຍກໍເປັນໄຂ້.
ເອົາມາໃຫ້ທີແລກກະລູກສາວ
ຈົນເປັນອັນນັ້ນມາເປັນຫັດເວົ້າ ບ່າວຈອຍວ່າເປັນໄປຊ່າງບໍ່ ໄຂ້ພອນວິໄລ ເຂົາວ່າເປັນໄຂ້ ຂ້ອຍເປັນຫົວ ຂ້ອຍລຸກບໍ່ໄດ້ ລາວໃຫ້ເງິນ 50 ໄປຊື້ຢາເດີ ລາວວ່າ ເອີ ໂອ້ ກໍວ່າຕາຍແລ້ວ ຂ້ອຍເປັນຫັ້ນລຸກ ໄປໂຮງໝໍເມືອງໃໝ່ເງິນ 500,000 ເອົາເງິນນ້ອງຂ້ອຍ ລາວໄປເຂົ້າເຕົາໃສ່ຂ້ອຍເດີ ລູກເຈົ້າເດີ ລາວວ່າ ຈຸບມືນີ້ ລາວວ່າພໍແລ້ວ ເມື່ອຍຫຼາຍ.
ຈຸບນີ້ເອື້ອຍລະບໍ່ບັດນີ້?
ຈຸບນີ້ນ້ອງແລ້ວ.
ຈຸບໜູນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຈຸບນີ້ນ້ອງແລ້ວ ລູກຊາຍກໍປົບໂລດບັດນີ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ບໍ່ໄຫວ ເມື່ອຍ ລາວວ່າເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ອໍ ວ່າເມື່ອຍ ເມື່ອຍລູກເອີຍ ວ່າໄປແລ້ວ ວ່າເມື່ອຍ.
ອ້າວ ສູ້ ສູ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແຕ່ລະຄົນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ໃຫ້ຄິດເຫັນຄົນທີ່ເຂົາ
ລຳບາກກວ່າເຮົາ
ລຳບາກກວ່າເຮົາ ແຂງຂາຂາກຸດ ຄົນທີ່ເຂົາເຫັນດ້ອຍໂອກາດກວ່າເຮົາ ໃຫ້ຢ່າໄປມອງຄົນທີ່ເຂົາມີກວ່າເຮົາ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາເບິດກຳລັງໃຈ ເຮັດໃຫ້ເຮົາທໍ້. ຕ້ອງມອງຄົນທີ່ເຂົາດ້ອຍກວ່າເຮົາ ແຕ່ເຂົາກໍສູ້.
ໂດຍ.
ມາຢາງຫຼາຍແທ້ເຕັມແຂນໝໍນີ້ກໍດີ.
ຫຼິ້ນເດ້.
ບໍ່?
ລາວຢາກຫຼິ້ນຢາງ ຢາກໄດ້.
เงินน้าสาวให้แต่น้องเบ้นหั้นแหละ ไปส่งอ้าย
ซื้อยาง
ซื้อยาง เขาให้ 2,000 มาหลายๆ นะ ว่ามี ข้อยก็มีเงินคือกัน ไปใช้แน่ มีที่คนเป็นหวัดเป็นไข้ลูกเราเด้อ โอ้ย เขาว่าซะ
โอ้ย ไปก็เป็นคือกันหั่นแหละ หวัด
เป็นหวัด
เด็กน้อย
ข้อยผู้หนึ่ง ข้อยก็เป็น
กระโพยคือกัน
ลูกข้อยยัง 2 เดือนแล้วยังบ่เซาอยู่
โดย
เทิงไอเทิงหวัด ขนมเนี่ยยังกินบ่ได้อยู่เลย มันไอ
มันไอ
อ่ะ พี่น้องเอ้ย ก็สิได้
จบ
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ค่ำแล้ว เฮาก็สิได้ขอโตลาเมือก่อนบาดนี้ก็ดีเนาะ เพื่อเมือฮอดมาถึงเฮือนอีก ทางก็ยาก ค่ำมืดหั้นนะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ มื้อหน้าพุ้นเด้อนั่น
โดย
สาวแดงเพิ่นสิเอากล่องปริศนาเข้ามาให้
โดย
เพราะว่ากล่องปริศนา พ่อก็บ่ฮู้ว่ามันมีหยังอยู่นะฮะ กล่องปริศนาจากผู้ใหญ่ใจดี
ฝั่งไทย
ฝั่งไทยเพิ่นเนาะ ปาโธ่
กินผู้เดียว
อ่ะ กินผู้เดียวเบิดถุงบาด
ได้กิน
กินไว้เด้อ จักหน่อยนั่นอ้ายไปญาติเด้อหาบักหำ อ้ายกับน้องไปญาติเด้อหั่น
กินไวๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซุมเจ้าเบิดสู่คู่สู่คนนั่นแหละเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงอุปถัมภ์ค้ำชูเด้อ
โดย
สบายดี สบายดี
สบายดี
โดย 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 สบายดีพี่น้องเอ้ย สู้ๆ สาวพรวิไลลูกหากันเด้
โดย โดย
เนาะ
ขอบใจหลายๆ
โดย สู้ โดย โดย สู้คือกันเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำก๊อกก็ดีเนาะ ยังใช้อยู่ในนี้ น้ำมันแห้งพี่น้องเอ้ย ก๊อกน้ำอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นซอยเข้ามาเนาะ โอเคเด้อเนาะ อ่ะ สำบายดี สำบายดี